สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นเจวัตเตอร์มาแล้วก็น่าสนใจนะเป็น Remington นี้เป็นแนวลูกซองมาฮะ ตามข้างกล่องเนาะเดี๋ยวผมดูกล่อง ตรงไหนเอ่ยไม่มีนะ ไม่เห็นนะครับผมนี่เป็นรุ่น M870 นะครับผมเปิดให้ดูเลยครับเนาะ นี่ครับเปิดนี้ฮะโอ้โหสวยงามมากเฉพาะกล่องก็ยังเท่เลยฮะนี่เป็นแนวอะไรเอ่ยได้เป็นสั้นนะครับยาวไม่ได้มาเนาะครับนี่ฮะประมาณนี้ มีคู่มือให้ด้วยนะครับ เขาก็สาธิตละเอียดเลยใส่สปริงอะไรก็ว่าไปนะฮะ สามารถถอดประกอบได้ไหมผมว่า แต่ซ่อมนี่ต้องดูอีกทีเนาะอันนี้ฮะสวยงามมากตัวปืน ครับเพื่อนก็น่าซื้อมาสะสมนะ <laughs> ผมดูแล้วเจ๋งนะฮะ แล้วมีลูกให้ด้วยนะที่เขามาลูกอย่างดีด้วยนะฮะ เคดีเม็ดใหญ่ด้วย นี่ก็มีแมกกาซีนให้ สปีดโดต้องมีให้ด้วยโอ้โหพิเศษด้วยนี้คืออื่นไม่มีฮะไฟฟ้าไม่เห็นมีอันนี้มีสายสะพายให้นะครับไปกล่องก็ประมาณนี้เนาะโอเคนะฮะ ครับเดี๋ยวไงผมชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนเนาะ ก็น่าสะสมไม่รุ่นนะ <laughs> จริงมันมีเยอะนะครับปืนเซลบัตเตอร์ก็เลียนแบบบีบีกันเนาะ แต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะชอบแนวไหนนะฮะ นะครับถ้าแนวไม่แรงมากก็เป็นปืนเจลเนาะราคาถูกด้วยบีกันก็จะตามราคาของเขาเนาะโอเคนะฮะน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ยฮะ
1210
นะฮะมันจะมีคล้ายๆโลหะนะฮะเนี่ยครับมีนี่ก็เป็นพลาสติกไม่ใช่ไม้แท้นะฮะก็ทำสีไม้สวยมากเดี๋ยวผมทำการใส่ลูกโหลดดูกันนะว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะมันต้องใช้ <laughs> อันนี้จริงมีขาย แต่มันต้องเป็นของปืนเจลนะครับเพราะว่ามันจะเม็ดใหญ่มากเม็ดเล็กมัน ใส่ของบีกันไม่ได้ฮะนั่นเป็น6มิลอันนี้เป็น รู้สึกจะประมาณอยู่7มิลกว่า7 ถึง 8 มิลฮะประมาณนี้ครับคร่าวๆลองดูเนาะว่าจะยิงได้เปล่า นะครับ ลองดู ก็น่าสะสมไม่รุ่นนะครับผมก็ยังไงก็ <laughs> หาซื้อมาลองไปสะสมยิงเล่นดูครับนี่กดนะครับผม ผมว่ากดตรงนี้กดตรงนี้ลืมไปเนี่ยกดตรงนี้นะครับกดออกมา ดึงออกมานะครับผม นี่เป็นแนวดึงออกมาครับแล้วก็กดไปตามนี้นะฮะนั่นเขาจะไม่มีคล้ายๆมันจะเป็นกดไปเลยนะฮะก็มี speed loader นะครับให้เขามันเข้าไปข้างในเยอะๆหน่อยนะฮะ โอ้โห ออกทีละสองฮะ แสดงว่าสาม มันออกทีละสามเลยนะฮะโอเคผมกระชากกันนะครับผม ก็น่าสะสมเดี๋ยวลองดูนะ <laughs> ออกเยอะ นี่ 183.0 นะฮะก็ถือว่าความแรงก็ประมาณนี้แหละเป็นปืนเจวัตเตอร์จะไม่แรงมากนะฮะครับเรายิงเล่นเรายิงเป้าเลยนะครับผมเนาะก็น่าสะสมอีกรุ่นนะฮะผม โอ้ อย่างนี้นะนี่โหโดนเนี่ยโอ้โหปิวว่อนเลย โอเคนะครับก็น่าสนใจอีกรุ่นนะครับผมก็เป็นลูกซองนะครับ Remington นะฮะโอ้สุดยอดนะฮะ เป็นรุ่น870เนาะ นะครับก็น่าสะสม <laughs> ก็หามาไว้สะสมนะครับผมเป็นปืนสั้นเท่ยิงเล่นความแรงก็187 FPS นะครับผมครับเพื่อนๆก็สนใจก็หามาสะสมกันได้เลยครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพบกับคลิปเป็นเจลบัตเตอร์ใหม่ๆนะฮะเราก็จะแนะนำมาเป็นรุ่นๆก็ว่ากันไปก็ชอบรุ่นไหนก็ไปหาซื้อนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ